สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับมิกอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มิกได้การบ้านมาให้ทำกระปุกออมสินจากขวดน้ำนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ใช้แค่กระดาษกาวหลอดแล้วก็ขวดน้ำเท่านั้นนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย โดยเราจะทาสีขาวทั้งตัวให้ครบก่อนนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลย เย้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้ทายนะครับว่าตัวนี้คืออะไร จะไปเฉลยที่คอมเมนต์นะครับ โอเคเราเริ่มทาสีขาวให้ครบทั้งตัวก่อนเลยนะครับ เริ่มจากตรงแขน ผมจะบอกให้ว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุด ตัวละครที่ผมชอบที่สุดบางคนอาจจะไม่รู้ ตัวนี้เป็นไททันนะครับ อยู่ในซีรีส์ Skibidi นะครับ
ทั่วเลย
ระบายให้ทั่วเลยนะครับ อย่าขาดแม้แต่ส่วนเดียว ไม่งั้นมันจะไม่สวยใช่ไหมแม่ เริ่มจากสีขาว แล้วระบาย ส่วนตัวนี้มันจะมีเป็น สีดำ สีขาวแล้วก็สีเทานะครับ สีแดง สีดำ แล้วก็ สี เทานะครับ แต่ว่าสีเทาอันนี้ไม่ได้ทำนะครับ เฉลยในคอมเมนต์ นะครับ ผมไม่มีทางบอก ในนี้ได้หรอก พอเราระบายเสร็จแล้วก็ทิ้งให้แห้งนะครับ
แล้วค่อยลงสีทับนะ
แล้วก็ลงสีทับนะครับ ถ้ามันยังไม่แห้งมันจะผสมกันใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าใช้สีอื่นต้องล้างพู่กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้แค่สีขาวนะครับ แล้วผมจะไปทำตอนเช้านะครับ
ก็เดี๋ยวมาตามดูตอนระบาย
แล้วเดี๋ยวจะมาตามดูกันตอนเช้านะครับ แต่ว่าแม่
ระบายให้หมดก่อน
มันขาดตรงขาไปตรงขายังไม่ถึงเลยแม่
เดี๋ยวเราระบายให้ครบเดี๋ยวเราระบายให้ทั่วก่อน
โอเค จับไว้ตรงลำโพงได้ไหมแม่ โอ๊ยหนูบอกแล้ว ลำโพงนะคะ ตัวนี้เป็นแทนท่าลำโพง ภาษาอังกฤษชื่ออะไรเอาเดาเอา ภาษาอังกฤษชื่ออะไรเอา
ดูซิว่าตอนนี้เราระบายเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราระบายเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปตามดูต่อให้มันแห้งตอนเช้า
เดี๋ยวเราไปตามดูก่อนให้มันแห้งนะครับ
เจอกันตอนเช้าครับ
เจอกันตอนเช้านะครับฟิว again tomorrow โอเคครับ พอเราระบายสีขาวเสร็จแล้ว เราก็มาระบายสีจีนกันต่อนะครับ มาเริ่มกันเลย
เราใช้สีอะไรนะ
เราใช้สีแดงก่อนนะครับ
สีแดงเหลว
คุณผู้ชมสีแดงเหลียว เอ้ย
เหลว
เหลียวใช่คุณผู้ชม
อ่ะมาระบายได้เลยอ่ะ
โอเคทุกคนเราระบายแล้วนะ
ให้แม่ช่วยได้นะ ให้ระบายก่อน
ระบายตรงแขน เดี๋ยวสีดำไว้ ไม่รู้อะไรไม่รู้ วงกลม วงกลมคือจุดที่วาดยากที่สุดอะแม่
อืม
วงกลมคือจุดที่วาดยากที่สุด เอาแม่ไม่ขวดระบายเกิน
ไม่เป็นไรถ้าระบายเกินแล้วต้องทำยังไงนะ
ถ้าสมมุติว่าเราเผลอระบายเกิน เราให้มันแห้งก่อนนะครับ เราค่อยใส่สีที่
สีขาวก่อน
เผลอสีขาวไปนะครับ แล้วค่อยระบายสีนะครับ ส่วนสีดำใส่ได้เลยไหมแม่
เดี๋ยวก่อนครับระบายให้เสร็จทีละสีดีกว่า
โอเคค่ะ
บอกเพื่อนสิ
ทุกคนครับให้ทายผมชอบสีอะไร
คอมเมนต์ไว้ได้เลย
ใช่ เป็นสีที่มันอยู่ในนี้เยอะที่สุดเนี่ย อยากให้ทายว่าสีอะไร มันง่ายมากเลยนะ
เราจะลงสีที่เข้มทีหลังนะเราจะลงสีอ่อนก่อน
แกนกลาง จริงๆตรงนี้มันควรเป็นสีดำอยู่แล้วล่ะ แม่ไม่ระบายตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ เวลาเราจะระบายเราต้องรอให้สีที่เราระบายไปแห้งก่อนนะถึงจะลงสีใหม่กัน
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวนับคะแนนให้ผมด้วยว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่
บอกไว้เลย
พอระบายสีแดงเสร็จแล้วเราก็ระบายสีดำกันต่อใช่ไหมแม่
ไหนแม่ดูสิสีแดง ลงมา
เป็นไงเต็ม10ให้
อ๋อ แม่ช่วยเก็บให้เรียบร้อย เพื่อนที่เดี๋ยวพอเราระบายสีแดงเสร็จแล้วเราระบายสีแห้งก่อนแล้วเรามาระบายสีดำกัน
พอเราระบายสีแดงเสร็จเดี๋ยวเราค่อย มาระบายสีดำกันตอนที่สีแดงแห้งนะครับผมต้องทำวันนี้เพราะว่าวันจันทร์ผมต้องส่งแล้ว
สีสุดท้ายแล้วนะครับ
ซึ่งก็คือ
สีดำโอเคมาแล้วเลย
สีดำเลย เยอะไปไหมเนี่ย
ไม่ดีเลย
ลองสิ
ทาเลยนะ
ทาส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยครับ
ทาส่วนที่เหลือแล้วนะคะ
เหลือไว้แค่ลำโพงอันบนซึ่งเป็นสีขาวนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ทาดิ
อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่ง แค่นี้พอ
มิกทาเลยขึ้นมาสีแดงเห็นไหม
ไม่ใช่ละ
เหลือให้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ได้ เดี๋ยวต้องซ่อมสักหน่อยนึง
เริ่มดูออกแล้วนะคุณผู้ชมว่าคือตัวอะไร มันน่าจะดูออกแล้วนะ โหไกลเรามากเลย
เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะตรงไหนที่เปื้อนเดี๋ยวเราค่อยซ่อมพอสีแห้ง
ใช่ครับ
เสร็จ
ตอนนี้เราช่วยกับแม่ให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกัน แทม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 คุณผู้ชมดูออกไหมว่านี่คือตัวอะไร ถ้าชอบคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ บ๊ายบายนะครับ